กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ ก็กลับมาพบกับผม TOP-TRY Channel นะฮะ อ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับ โหลด map จากผมนะฮะนำไปใช้นะครับ อ่าซึ่งมีหลายคนถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าให้ map ผมมาแล้วเอาไปลงยังไงนะครับ บางคนเอา map ไปลงแต่ไม่เจอสนามก็คือแบบเข้ามาปุ๊บก็ไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอา map ลงไปเนี่ยมันจะมาที่เดียวกับผมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเป็นคนสร้างใช่ไหมเข้ามาใน map มันก็จะต้องโผล่ที่สนามอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไงนะ แต่ว่าโอเคอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เกม Minecraft นั้นมันไม่ใช่เป็นของแบบ Java นะครับ ก็คือมันจะมีของฝั่ง Windows ครับกับ อ่า Java ครับ ซึ่งที่ที่ผมเข้าใจมันจะมีสองอย่างใช่ไหมครับ แต่อันนี้ที่ที่ผมเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยตอนเนี้ยคือเป็นเอ่อ Minecraft ของ Windows อะซึ่งผมมาโหลด Xbox นะครับ อันนี้เป็น Xbox เดี๋ยวผมจะเปิด Minecraft ให้ดู ซึ่งสำหรับเกมนี้คือไม่ใช่เกมเถื่อนนะครับ เป็น Minecraft แท้นะครับ ก็ซื้อมานะครับ ส่วนเวอร์ชันอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ เวอร์ชันนะตอนนี้ที่ที่ผมเล่นนะ มันจะอัปเดตเองอะพอมีเวอร์ชันใหม่ๆอะไรมา มันก็ จะอัปเดตเข้ามาเองอะครับ อย่างอันนี้ที่ผมเล่นอยู่มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสามจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือถ้าใครเล่นของแท้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปกังวลว่า จะต้องโหลดเวอร์ชันอะไรมา ถ้าถ้าที่ผมเข้าใจเดี๋ยวมันก็จะอัปเดตของมันเองนะครับ อย่างเมื่อก่อนนะผมเล่นเกมเนี้ยตอนนั้นมันยังไม่มีแพนด้ามั้งครับเอาปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีแพนด้ามีอะไรเข้ามา มันมันก็เข้ามาเอง มันก็อัปเดตอะไรของมันเองอะครับ ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับ โอเค กลับมาเรื่องของเรานะก็คือโหลดเกมมาไว้ที่ save ยังไงนะครับ อ่า ผมจะเลือกเป็นสนามนี่ครับ Signal Iduna Park นะครับ จะเลือกมาสักสนามหนึ่งนะครับ อ่า คุณผู้ชมก็เข้าไปที่ Google Drive ที่ผมได้เปิดให้คุณผู้ชมได้โหลดนะครับ มันช้าหน่อยนะ <laughs> อ่า ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านครับ ใช้ใช้เน็ตโทรศัพท์มันมันจะกากหน่อยครับ อ่า โอเค อันนี้ อันนี้มันจะเป็นไฟล์ที่เป็นตัว save นะครับ คุณผู้ชมก็โหลดมาครับ โหลด โหลดตัวนี้มา จากนั้นนะครับ ก็จะต้องไปที่ save สำหรับการไปที่ save นั้น ให้คุณผู้ชมกด Windows แล้วก็ R นะครับ จากนั้นก็ Copy Code ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะมาโผล่ตรงที่ save ของเกมครับ คุณผู้ชมก็แค่เอา นี่ครับ ตัว save ที่คุณผู้ชมนะ ก็กดโหลดมาปกตินะครับ ดาวน์โหลดมา จากนั้นก็มาวางไว้ที่ ตรงนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็เข้าเกมไปนะครับ ครับ มันก็จะมาโผล่มาที่ที่ save เรานะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า ที่กดเข้าไปแล้วมัน มันไม่ มันไม่โผล่ตรงที่สนามนี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันต้องทำยังไงนะครับ มันอาจจะเป็นที่ ผมก็ไม่ได้ถามนะครับ เป็น Minecraft ของอะไร อันนี้ก็ลองไปดูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีคุณสมบัติ Minecraft อะไรเนี่ย พวกเนี้ยเหมือนที่ผมว่ามาเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ อ่า ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันอีกทีนะครับ ว่าถ้าโหลดมาแล้วมีปัญหาอีกก็เดี๋ยวจะลองลองหาวิธีแก้ให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มีแค่สอนให้โหลดนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ เอ้ยเดี๋ยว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  อ่า ไหนๆก็บอกเลยดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมเข้า มาแป๊บหนึ่ง อ่า คุณผู้ชมหลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะว่าผมได้เปิดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้โหวตว่าจะให้ผมสร้างสนามอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะรอจนถึงวันที่หนึ่งเดือนหน้านะครับ จะดูว่าสนามที่คุณผู้ชมได้คอมเมนต์มาหรือว่าโหวตมากันเนี่ย เป็นสนามไหนที่แบบโหวตกันมากันมากที่สุดนะครับ ก็จะ สร้างสนามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ประกาศอีกทีนะครับ แต่ว่าผมเหมือนแบบจะรู้แล้วแหละครับว่าต้องสร้างสนามอะไรนะครับ จริงๆผมก็สร้างหมดทุกสนามนะครับ แต่สนามไหนจะสร้างก่อนเท่านั้นเองครับ อย่างสนามเนี้ยสนามยูเวนตุสนะครับ เกินครึ่งแล้วนะครับ ผมก็ได้ ทำการสร้างไปพลางๆนะครับ จะให้ดูหน่อยสักหน่อยไหมเอออันนี้คือมันยังไม่เสร็จนะครับ แน่ครับ อันนี้คือมันยังไม่เสร็จนะครับ คือเอ่อผมต้องสร้างอะไรเยอะเลย สนามยูเวนตุสนี่เป็นสนามที่สร้างยากมากๆเลยนะครับ คือ ในตัวสนามมันอย่างเดียวเนี่ยครับ เห็นไหมไอ้ที่มันเป็นตรงกลางๆเนี่ยครับ อันนั้นสร้างไม่ยากเลยครับ มันมันก็มันคล้ายๆคล้ายๆกันนะครับ มันก็แบบมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนิดหน่อยครับ แต่ว่า รอบๆของสนามครับ ส่วนประกอบด้านนอกเนี่ยคือโหต้องทำ สัดส่วนให้เป็นแบบ วงรีนะครับ แล้วก็ มีไล่ระดับลงมาด้านล่าง แล้วก็มีลวดลายที่แบบตามพื้นหญ้าพวกนี้แบบ โอ้โห โอ้โห บอกได้เลยว่าเอาเรื่องมากๆเลยครับ แต่ยังไงก็ผม จะพยายามเต็มที่นะครับ ซึ่งสนามแห่งนี้อาจจะไม่ได้เสร็จง่ายๆแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นเดือนหน้า วันที่ยี่สิบสามเหมือนเดิมนะครับ ก็รอไป สักเล็กน้อยนะครับ หลายคนคงแบบเครียดนะครับว่าเอ้ย ลงแต่คลิปอะไรก็ไม่รู้นะทำไมไม่ลงแต่สนามก็ โอ้โหแต่ละสนามกว่าที่ผมจะสร้างได้นี่ มัน <laughs> มันไม่ได้ใช้เวลาแบบหนึ่งอาทิตย์เสร็จนะครับ คือมันหลายอย่างมากมายเลย คือถ้าถ้าสร้างแบบเนี้ย ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจริงๆมันมันคืบหน้ามาเยอะนะ แต่จริงๆแล้วไม่เลยครับ รายละเอียดด้านในด้านนอกยิบย่อย คืออันเนี้ยผมแค่ร่างไว้นะครับ สร้างสร้างสร้างร่างไว้ ยังต้องมีรายละเอียดยิบย่อยก็พยายามจะถอนออกมาให้ อ่าจากของจริงให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะ ทำได้นะฮะรอติดตามรับชมกันนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของผมเลยอันนี้ <laughs> โอเคครับก็อืม หวังว่าคุณผู้ชมจะสามารถโหลดแมป ไปเล่นกันได้นะครับยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับด้านล่างถ้าถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ